สำหรับข้อที่ สำหรับข้อที่สามนะครับเขาบอกว่าให้หา slope intercept form นะครับ slope intercept form นะครับก็คือต้องหาสมการที่มี y เท่ากับ mx บวกสี่นะครับทีนี้เรารู้นะฮะเรารู้ตัวนี้เราให้ตัวนี้เป็น นะครับกับเรากำหนดไว้เลยว่าตัวนี้คือ x เอ่อ x หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้คือ y หนึ่งนะฮะ y หนึ่งนี้นะครับ slope intercept form คือโจทย์ต้องการอยู่ในรูปนี้ โจทย์ต้องการอยู่ในรูปนี้ครับ y เท่ากับ mx บวก b นะโจทย์ต้องการให้เราทำให้อยู่ในรูปนี้ ในเมื่อเรารู้จุดกับรู้ นะเมื่อดูนะครับเมื่อ รู้จุด และ m ใช้สมการนี้ได้เลยครับ y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m x ลบ x หนึ่ง อ่าแบบนี้ นะครับ ถ้าเรารู้จุดพิกัดมีจุดหนึ่งแล้วก็ slope เราใช้สมการตัวนี้นะครับดังนั้นข้อที่หนึ่ง นะครับข้อที่หนึ่งของเราคือ ลบสาม หกเนาะแล้วก็ m เท่ากับลบสองแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าเราก็เลยบอกว่าอ๋อตัวนี้คือ x หนึ่งตัวนี้คือ y หนึ่งอ่าเราก็แทนค่าไปเลยครับแทนในสมการนี้เราจะได้ตามนี้เลยนะครับ y ลบ หก เท่ากับ อ่า m แทนเป็นตัวเลขเลยนะครับก็คือลบสอง วงเล็บเปิดนะครับ x ลบ แต่ว่า x หนึ่งตัวนี้เป็นลบสามเราต้องใส่วงเล็บอีกชั้นหนึ่งนะฮะ อ่าแบบนี้นะครับได้แบบแบบนี้นะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ อ่าได้แบบนี้ y ลบหกก็ทำให้มันอ่าติดไว้ก่อนนะครับเราทำฝั่งขวาให้เรียบร้อยก่อนตัวที่เรายังไม่ทำเราก็เขียนติดไว้อย่างนี้ อ่า เขียนอีกบรรทัดหนึ่งนะฮะ ลบเจอลบกลายเป็นบวกครับ อ่าเขียนอีกนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรหนึ่งบรรทัดไม่มีปัญหานะครับจากนั้น y ลบหก เอาสองคูณเข้าไปข้างในครับ ลบสองคูณ x ก็ได้เป็นลบ สอง x อ่าลบสองไปคูณกับบวกสามได้เป็นลบหกอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ นะครับ ดังนั้นเราต้องการหา y ให้อยู่ในรูปสมการ y เท่ากับ mx บวก c ใช่ไหมแล้วก็ต้องย้ายหกไปจากลบไปบวกนะครับก็จะกลายเป็นอย่างนี้ y เท่ากับลบ สอง x ลบหกอ่าตัวที่ย้ายมาคือบวกหกตัวนี้ฮะเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้คือตัวนี้อ่าย้ายมาเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ลบหกบวกหกก็กลายเป็นศูนย์ไปนะครับก็จะเหลือแค่ สอง เอ็กซ์ อ่าดังนั้นถ้าเราจะเทียบสมการให้เห็นเลยก็คือ y เท่ากับ mx บวก b แต่ b ตัวนี้มีค่าเป็นศูนย์ครับเขาจึงไม่เขียนนะครับส่วน m ก็คือลบสองนั่นเองนั้นตอบสมการที่เขาต้องการคือสมการตัวนี้คืออยู่ในรูปของ slope intercept form นั่นเองนะครับ อ่ะ ข้อที่สองครับ ข้อที่สองนะฮะ ข้อที่สอง เรารู้จุดก็คือ ลบ สองกับ ลบห้าแล้วก็ m เท่ากับสามส่วนสี่ m เท่ากับสามส่วนสี่อย่างนี้นะครับ ใช้สมการเลยคือเราเขียนสมการมาก่อนแล้วกันนะครับ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m แล้วก็ x ลบ x หนึ่งแบบนี้ นะ ตัวนี้เราก็ต้องเขียนก่อนอ๋อตัวนี้คือ x หนึ่งนะครับ x หนึ่งนะครับตัวนี้คือ y หนึ่งนะครับอ่า เราก็แทนค่าไปเลยครับ y ลบแต่ว่า y หนึ่งมันติดลบเราต้องใส่วงเล็บครับลบห้าแบบนี้นะครับ m คือสามส่วนสี่นะครับ m คือสามส่วนสี่ x x หนึ่งเป็นลบสองใช่ไหมฮะเราก็ต้องใส่วงเล็บให้มันด้วยนะครับลบ แล้วก็ลบสองแบบนี้อย่าลืมนะฮะลบอ่าถ้าติดเครื่องหมายลบแล้วต้องใส่วงเล็บสำคัญนะฮะ ลบลบจะกลายเป็นบวกนะฮะก็จะกลายเป็น y บวกห้า นี้นะครับสามส่วนสี่ คูณด้วย x ลบลบก็กลายเป็นบวกก็คือ x บวกสอง อ่าแล้วก็ย้าย เข้าไปคูณนะครับก็กลายเป็นสามส่วน สี่ x บวกด้วยสามส่วนสี่คูณสองนี้ นะครับ นี้เราก็ตัดได้ครับตัดนี้ก็จะเหลือสองใช่ไหมก็เหลือสามส่วนสองนะครับ ถัดมานะครับไอตัวอ่ะเขียนให้เรียบร้อยตรงนี้ก่อนนะฮะ บวก ห้าแบบนี้นะครับทีนี้ เราก็ต้องย้ายเพราะต้องการให้เหลือ y อยู่ฝั่งซ้ายตัวเดียวใช่ไหมครับเราก็ต้องย้ายห้าไปฝั่งฝั่งขวามือนะครับกลายเป็น y เท่ากับ สามส่วนสี่ x แล้วก็ บวกสามส่วนสองแล้วก็ลบด้วยห้าแบบนี้นะครับ ด้วยห้าบวกนี้ นะด้วยห้าบวกแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้สามส่วน สี่ เอ็กซ์ ก็อยู่เหมือนเดิม อ่าบวก สามส่วนสองลบ หางคอรนอเลยนะครับเอาสองคูณบนคูณล่างก็กลายเป็นสิบส่วนด้วยสอง สิบส่วนที่สองแบบนี้ สิบส่วนที่สองนะครับ ใครจะทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนจะตัดก่อนหรือไม่ตัดก่อนเนี่ยความสุดท้ายแล้วมันจะได้เท่ากันนะครับความหมายสุดท้ายแล้วมันจะได้เท่ากันนะครับตัวเลขจะมากจะน้อยถ้าตอบมาแล้วเนี่ยใครไม่ตัดหรือตัดจะมีค่าเท่ากันนะครับก็จะกลายเป็นสามส่วน สี่ เอ็กซ์ ลบ เจ็ดส่วนสอง อ่า รูปนี้คืออยู่ในรูปของสมการที่โจทย์ต้องการคือ y เท่ากับ mx บวก b แล้วนะครับ ดังนั้น ตัวนี้ก็คือตอบก็คือตอบในรูปนี้นะครับ รูปนี้ ที่โจทย์ต้องการคือรูปนี้แล้วนะครับ อันนี้คือข้อที่ สามครับ